จบลงผู้ฟังมักจะพอใจ แล้วก็กล่าวชมเชยว่าแจ่มแจ้งจริง พระเจ้าข้าแจ่มแจ้งจริงเหมือนหงายของที่คว่ำเหมือนเปิดของที่ปิด เหมือนบอกทางให้แก่ผู้หลงทาง เหมือนส่องไฟในที่มืดให้คนมีจักษุได้เห็นรูป อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น ความเชื่อเฉยๆ ทิฏฐิ ที่เกี่ยวกับความเชื่อเฉยๆเนี่ยครับมันยังมีปัญหา เมื่อเรายังไม่เห็นแจ้งว่าอะไรเป็นอะไร พอเราได้เห็นเองซะแล้วความเชื่อก็ไม่มีปัญหาอีกต่อไป พระธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยครับเน้นไปที่สันทิฏฐิโก คือว่าให้เห็นเอง และเห็นได้ในปัจจุบันเรียกให้มาดูได้เป็นเอหิปัสสิโก เหมือนเรามีเพชรมีทองอยู่ในมือแล้วก็แบมือออก เพชรก็จะลอยเด่นอย่างที่กล่าวแล้วที่เนี่ยฮะส่องแสงแวววาวหุบวับ เนี่ย เพราะฉะนั้น เรื่องศรัทธาที่ปราศจากปัญญากับศรัทธาที่มีปัญญา ความเห็นที่ประกอบด้วยปัญญา กับความเห็นที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาจึงมีลักษณะที่ผิดกัน มากทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามที่จะส่งเสริม ความเห็นที่มีปัญญา ความเห็นหรือทิฏฐิหรือทฤษฎีหรือ อะไรต่างๆที่ประกอบด้วยปัญญาให้มากขึ้นสังคมของเราก็ยังมีความเชื่ออะไรต่างๆที่เป็นสัจจาภินิเวศอยู่เป็นอันมากไม่ได้เป็นสัจจานุรักษ์ เพราะฉะนั้นพยายามทุกคนให้เห็นชัดเจนด้วยตัวเอง ยกเว้นคนตาบอดนะครับ คนตาบอดก็จะมองอะไรไม่เห็น แม้จะมีแสงสว่างสักเท่าไหร่ก็มองไม่เห็น ต้องพยายามทำตาให้ดีด้วยตาดีแล้วก็มีแสงสว่างด้วย ฉะนั้น บางคราวก็จะมีพวกพราหมณ์มาเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับ พวกพราหมณ์พวกนี้เขาก็มีความเชื่อในคัมภีร์พระเวทของเขาอะ ที่นำสืบกันมา อย่างมั่นคงเขาเชื่อกันอย่างมั่นคง คัมภีร์พระเวทที่นำสืบกันมาข้อความที่ปรากฏในคัมภีร์พระเวท นั้น เขาก็เชื่อว่าจริงอย่างไม่มีปัญหา ไม่ตั้งปัญหา เขากราบทูลพระพุทธเจ้าว่า คัมภีร์พราหมณ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งรับช่วงกันมาหลายชั่วอายุคนนั้น พวกพราหมณ์ถือว่าเป็นจริงโดยไม่มีเงื่อนไข แล้วก็สรุปว่านี้เท่านั้นเป็นจริงอย่างอื่น ที่ขัดแย้งกับความเห็นในคัมภีร์นี้เป็นของเท็จทั้งหมด คือถือแบบสัจจาภินิเวศนะครับอิทัมเมวะสัจจังโมฆมัญญัง นี้เท่านั้นเป็นจริงอย่างอื่นเป็นเท็จทั้งหมด ในเรื่องนี้พระโคดมมีความเห็นอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านตรัสถามว่าที่ยืนยันว่านี่เท่านั้นเป็นจริงอย่างอื่นเป็นเท็จทั้งหมดนั้นเป็น มีพราหมณ์คนใดคนหนึ่งที่อยู่ในที่นี้ที่อยู่ในที่นี้มีพราหมณ์คนใดคนหนึ่ง บ้างไหมที่พอจะกล่าวยืนยันได้ว่า ตนได้เป็นผู้รู้เห็นเอง พราหมณ์คนหนึ่งทูลตอบว่าไม่มี จะถามต่อไปว่าอาจารย์ของพราหมณ์ อาจารย์ของอาจารย์ และพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์อื่นๆนับถอยหลังไปสัก7 ชั่วคน เคยรู้เห็นด้วยตนเอง บ้างหรือไม่ พราหมณ์ก็ตอบว่าไม่มีเหมือนกัน ทั้งหมดล้วนเป็นความเชื่อที่เชื่อและถือสืบกันมาเท่านั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัส